セルビ。
กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะคะพบกับช่อง SailorB Channel คลิปนี้เป็นการสปอยภาพยนตร์ไฮสคูลชีวิตวัยรุ่นอย่างเรื่อง Confessions of a Teenage Drama Queen สาวทีนขอบอกว่าจี๊ดตั้งแต่เกิด จะเป็นอย่างไรเมื่อเด็กสาวช่างฝันในการเป็นนักแสดงละครเวทีจากเมืองใหญ่ ผู้ที่เคยมีชีวิตฟู่ฟ้ามาก่อนจำเป็นจะต้องย้ายไปอยู่เมืองบ้านนอกด้วยวิกฤตทางการเงินที่ไม่ค่อยจะสู้ดีนักของครอบครัว การปรับตัวเพื่อสร้างตำนานบทใหม่จึงได้เริ่มต้นขึ้น เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้น เราไปฟังพร้อมๆกันเลยหากเพื่อนๆ คนไหนอยากจะสนับสนุนช่องของเรา ก็สามารถสมัครสมาชิกแก๊งแมวอ้วน ไม่เพียงแต่เพื่อนๆ จะได้สนับสนุนเพื่อเป็นกำลังใจให้กัน สมาชิกทุกคนยังมีไอคอนเหมียวอ้วนน่ารักไว้ใช้เพื่อพูดคุยกันเวลาคอมเมนต์และเลี้ยงเหมียวอ้วนเพื่อเติบโตไปพร้อมๆกัน หากอยากจะสนับสนุนคอยเป็นกำลังใจให้กัน ก็อย่าลืมมาเข้าแก๊งเหมียวอ้วนด้วยกันเยอะๆนะ เปิดเรื่องมาพร้อมเสียงบรรยายของแมรี่อลิซาเบธโลลาสเตฟเด็กสาววัย 15 ปี เธอเติบโตในมหานครนิวยอร์กและต้องการเป็นนักแสดงบรอดเวย์ที่มีชื่อเสียง แต่ความหวังของเด็กสาวก็ต้องจบลง เมื่อแม่กำลังจะพาครอบครัวย้ายไปที่นิวเจอร์ซีย์เพื่อเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่ประหยัดมากขึ้นกว่าเดิม โลลาเฝ้าบ่นกับตัวเองด้วยความสิ้นหวัง ถึงการจากลาเมืองใหญ่ที่เธอเกิดมา และเมื่อถึงบ้านหลังใหม่ สิ่งเดียวที่จะพอเยียวยาเด็กสาวได้ นั่นก็คือชายหนุ่มนักร้องนักดนตรีชื่อดังอย่างสตูวูฟที่โลลาก็ยังเป็นแฟนคลับเขาอย่างจริงจังอีกด้วยวันถัดมาเด็กสาวไปโรงเรียนใหม่ด้วยจักรยานสีสันสดใส และการแต่งตัวที่ดูแปลกตาสไตล์เด็กสาวในเมืองใหญ่ ซึ่งมันก็ทำให้เพื่อนในโรงเรียน กลับมองว่าเธอเป็นตัวประหลาด แต่มันก็ไม่ได้ทำให้โลล่ารู้สึกสะทกสะท้านแต่อย่างใด ก่อนที่เสียงในหัวของเธอจะบอกกับตัวเองไปว่า เธอรู้สึกว่ากำลังจะมีตำนานบทใหม่ถือกำเนิดขึ้น และตำนานนั้นก็คงเป็นเธอเองขณะที่กำลังเก็บจักรยานในลานจอด โลล่าก็ได้พบกับเอลล่า เด็กสาวสายเนิร์ดที่ไม่เป็นที่นิยม แต่เมื่อโลล่าได้เห็นเข็มกลัดวงดนตรีที่เธอชื่นชอบบนเสื้อของเอลล่า มันก็ทำให้ทั้งสองพูดคุยถึงสิ่งที่ชอบร่วมกัน พร้อมผูกมิตรกันได้อย่างง่ายดายระหว่างเข้าห้องเรียน เด็กใหม่ได้พบกับแก๊งสาวป๊อปเจ้าถิ่นอย่างคาร่า สาวสุดมั่นที่เดินเข้ามาทักทายเธอ ด้วยท่าทางที่ไม่ค่อยเป็นมิตร เพราะดูเหมือนคาร่าที่ได้เห็นความมั่นใจของเด็กสาวเมืองกรุง เธอก็ได้พยายามจะรักษาตำแหน่งสาวป๊อปเอาไว้ เพื่อไม่ให้โลล่าทำเกินหน้าเกินตานั่นเอง และเมื่อถึงช่วงพักเที่ยง โลล่าได้ทำความรู้จักกับแซม ชายหนุ่มหน้าตาดีที่เป็นเพื่อนกับเอลล่า ซึ่งทั้งสองก็ดูจะชอบกันตั้งแต่แรกเห็นด้วยเช่นกัน1 เดือนผ่านไปไวเหมือนโกหก โลล่าเริ่มปรับตัวกับเมืองเล็กๆได้เป็นอย่างดี ซึ่งเธอก็ได้มีโอกาสมาเที่ยวบ้านของเอลล่า เพื่อมาพูดคุยถึงเรื่องของชายหนุ่มศิลปินที่พวกเธอชื่นชอบ แต่แล้วแม่ของเอลล่าก็แสดงท่าทางเหมือนจะไม่ชอบเด็กสาวจากเมืองใหญ่เท่าไหร่นัก ซึ่งไม่นานเอลล่าก็ได้บอกความจริงกับเพื่อนซีไปว่า ที่แม่ทำตัวแบบนี้ เป็นเพราะว่าคนในเมืองต่างพากันพูดถึงความแปลกของแม่โลล่า เพราะพวกเขาต่างได้เห็นแม่ของเธอ แต่งตัวประหลาด โดยการเอาตะเกียบเสียบที่ผม และยังมีปากเสียงกับคนขายเนื้อที่ซูเปอร์มาร์เก็ตอีกด้วย แถมแม่ของโลล่ายังมาที่เมืองนี้กับลูกสาว3คน โดยปราศจากสามี ซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่แปลกมากสำหรับสังคมในเมืองเล็กๆ และเมื่อโลล่าได้รับรู้เช่นนั้น เธอจึงได้แก้ต่างให้กับแม่โดยการเล่าเรื่องของพ่อให้กับเอลล่าได้ฟัง ถึงนิยายรักสุดโรแมนติกก่อนที่มันจะจบลง เพราะในตอนนี้พ่อของเธอดันมาด่วนจากไปเพราะอุบัติเหตุรถชน และหลังจากที่เอลล่าได้รับรู้เรื่องราวของเพื่อนสาว เธอก็ได้กล่าวแสดงความเห็นใจ ก่อนที่จะนำเรื่องราวเหล่านี้ไปบอกกับครอบครัว เพื่อไม่ให้คนอื่นเข้าใจแม่ของโลล่าผิดไปมากกว่านี้ ในเย็นวันนั้นโลล่ากลับมาที่บ้าน และได้เห็นแม่ที่เอาตะเกียบเสียบผมกำลังนั่งทำงานปั้นของเธออยู่ โลล่าจ้องมองแม่อยู่ชั่วครู่ทำให้แม่ที่สงสัยก็ได้ถามถึงสิ่งที่เด็กสาวกำลังทำซึ่งโลล่าก็ได้บอกไปว่าเธอชอบตะเกียบเสียบที่ผมของแม่ ก่อนจะส่งรอยยิ้มเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแม่ของเธออย่างอบอุ่น ไม่นานโลล่าก็ได้มา cast บทละครเวทีที่โรงเรียน ซึ่งมันก็เป็นเรื่องพิกแมเลียนเวอร์ชั่นดัดแปลงสมัยใหม่ ที่คาร่าสาวป๊อปก็ยังคงเล็งบทเอเลซาตัวแสดงเอกไว้ไม่ต่างจากโลล่าและเด็กสาวผู้รักละครบรอดเวย์เป็นชีวิตจิตใจ ก็สามารถสร้างความประทับใจในการออดิชั่นบทละครได้เป็นอย่างดี และเมื่อวันประกาศรายชื่อนักแสดงมาถึง โลล่าได้บทตัวแสดงนำไปตามที่คาดหวัง ส่วนคาร่าก็ได้บทตัวรองไปอย่างน่าเสียดาย แต่สาวป๊อปก็ยังคงวางมาดพร้อมพูดจาข่มขู่ถึงการทำตัวเด่นดังของโลล่าในที่ของเธอ มันอาจจะจบไม่สวยเป็นแน่ ซึ่งโลล่าที่แข็งกว่า ก็ได้ท้าทายอำนาจมืดนี้ไปอย่างไม่ใส่ใจอะไรในค่ำคืนของวันนั้น ระหว่างที่โลล่ากำลังนั่งฟังวิทยุเพื่อรอฟังเพลงจากวงโปรด เด็กสาวก็ได้รับรู้ข่าวร้ายจากผู้จัดรายการว่าวงดนตรีสุดที่รักของเธอกำลังจะแตกแยกจากกัน เพราะสตูวูฟนักร้องที่เธอชื่นชอบ ได้มีปัญหากับเพื่อนร่วมวงด้วยกันทำให้โลล่าที่ได้ยินข่าวนี้ ก็รู้สึกราวกับฟ้าจะถล่มแผ่นดินจะแยกจากกันในทันทีวันถัดมาเด็กสาวร่วมไว้อาลัยวงดนตรีสุดโปรดกับเอลล่าเพื่อนสาวหัวอกเดียวกัน ทั้งสองสร้างแท่นพิธี พร้อมสวมชุดดำแจกใบปลิวแสดงความอาลัย ประหนึ่งงานศพที่พวกเธอเฝ้าเสียใจกับมันเป็นอย่างมาก และเมื่อแซมที่เดินผ่านมา เขากลับมองว่าทั้งสองสาวกำลังเล่นใหญ่มากจนเกินไป แต่จะมีใครเข้าใจหัวอกติ่งได้ นอกจากติ่งด้วยกันเอง ซึ่งทั้งสองก็ยังคงทำหน้าที่ของพวกเธอต่อไป อย่างที่ไม่สนสายตาของใครหลังเลิกเรียนที่ร้านเกมอาร์เคดโลล่าและคาร่าสาวป๊อปได้ประลองดวลเกมเต้นร่วมกัน ระหว่างนั้นคาร่าก็ได้พูดถึงพ่อของเธอ ที่เป็นทนายส่วนตัวให้กับวงดนตรีสุดโปรด ซึ่งมันก็ทำให้เธอมีตั๋วเข้าชมคอนเสิร์ตอำลาครั้งสุดท้าย เพื่อเป็นการเกทับโลล่าไปอย่างผู้ชนะ ส่วนโลล่าที่ไม่ยอมเสียหน้า ก็ได้แกล้งบอกไปว่าแฟนพันธุ์แท้อย่างพวกเธอ ก็มีตั๋วคอนเสิร์ตนี้เหมือนกัน แถมยังได้รับเชิญไปงานปาร์ตี้สุด exclusive หลังจากจบคอนเสิร์ตอีกด้วย แต่สาวป๊อปที่ไม่เชื่อ ก็ได้ท้าทายให้โลล่ามาเจอกับเธอที่งานปาร์ตี้นั้น ซึ่งโลล่าก็รับคำมาอย่างง่ายดาย ก่อนที่จะเล่นเกมเต้นกันอย่างเอาเป็นเอาตาย จนสุดท้ายเธอก็สามารถเอาชนะสาวป๊อปไปได้อย่างเฉียดฉิว และหลังจากเหตุการณ์ในครั้งนี้ มันก็ทำให้สองสาวเพื่อนซี้จำเป็นต้องวางแผนเพื่อที่พวกเธอจะได้ไปคอนเสิร์ตและงานปาร์ตี้ของวงดนตรีสุดโปรดเพื่อที่จะเอาชนะคำพูดดูถูกของคาร่าให้ได้ ซึ่งโลล่าก็ได้เล่นละครดราม่าเพื่อประท้วงแม่ของเธอ ให้แม่ได้อนุญาตให้เธอไปงานนี้ แต่ถึงอย่างไรแม่ก็ยังคงไม่ใจอ่อนอยู่ดีไม่นานสาวป๊อปก็ได้นำตั๋วคอนเสิร์ตและบัตรเชิญมาโอ้อวดให้กับโลล่าได้ดู ซึ่งเด็กสาวก็ยังคงเล่นละครบอกกับคาร่าไปว่าเธอก็ได้มันมาแล้วเหมือนกัน และในเหตุการณ์นี้มันก็ทำให้โลล่ายิ่งกดดันหนักขึ้นไปอีกและก็เหมือนว่าโชคจะไม่เข้าข้าง เมื่อเด็กสาวทั้งสองได้รับรู้ข่าวร้าย ว่าในตอนนี้ตั๋วคอนเสิร์ตอำลาวงร็อกในตำนานได้ขายหมดเกลี้ยงไปเสียแล้ว ซึ่งโลล่าก็ยังคงหาวิธีบอกกับเพื่อนรักไปว่าสาวนิวยอร์กอย่างเธอ รู้ดีว่าเมื่อถึงวันเล่นคอนเสิร์ตจริง ที่หน้างานต้องมีคนขายตั๋วผีอยู่แน่นอน แต่ก่อนจะถึงขั้นนั้นโลล่าและเอลล่าจำเป็นจะต้องขออนุญาตผู้ปกครองให้ได้เสียก่อน และมันก็เหมือนฟ้าจะเห็นใจ เพราะพ่อกับแม่ของเอลล่าจะต้องเดินทางไปที่นิวยอร์กพอดีทำให้พวกเขาจะไปรอเด็กสาวทั้งสองอยู่ที่นั่นเพื่อคอยดูแลเรื่องที่พักของพวกเธออีกด้วย ซึ่งมันก็ทำให้สองเพื่อนซี้รู้สึกดีใจเป็นอย่างมากที่สามารถก้าวตามแผนการไปได้อีกขั้นด้วยสภาวะทางการเงินของโลล่าที่ไม่ค่อยจะดีนักทำให้เธอไม่มีชุดสวยใส่ไปดูคอนเสิร์ต ซึ่งระหว่างซ้อมละครเวที โลล่าจึงได้ขอร้องให้แซมช่วยเหลือเธอ โดยการให้แอบเข้าไปเอาชุดตัวเอกของเรื่อง เพื่อที่เธอจะขอยืมมันใส่ไปงานคอนเสิร์ตที่ใกล้จะมาถึงนี้ ซึ่งแซมก็รับปากที่จะช่วยเหลืออย่างง่ายดายก่อนที่เขาจะแอบเข้าไปในห้องแต่งตัว และหยิบชุดแสนสวยออกมาได้สำเร็จในคืนคอนเสิร์ต โลล่าและเอลล่าขึ้นรถไฟไปนิวยอร์กด้วยกันอย่างตื่นเต้น พร้อมพากันแต่งตัวจัดเต็มด้วยความทุลักทุเล ซึ่งไม่นานทั้งสองก็ได้มาอย่างหน้างานคอนเสิร์ตที่เต็มไปด้วยเหล่าแฟนคลับมากมาย และมันก็เป็นไปตามคาดที่มีคนแอบขายตั๋วผีอยู่หน้างาน แต่จังหวะที่โลล่ากำลังจะหยิบกระเป๋าเงิน เธอก็ได้พบว่าตัวเองได้ลืมมันไว้บนรถไฟตอนแต่งตัวทำให้สองสาวที่จนหนทาง และไม่อยากเสียโอกาสนี้ไป จึงได้วางแผนที่จะแอบเนียนเข้าไปในงาน พร้อมกับฝูงชนที่แห่กันเข้าไป แต่สุดท้ายพวกเธอก็ถูกจับได้ และต้องออกมาจากงานคอนเสิร์ตด้วยความผิดหวัง ซึ่งมันก็ทำให้เอลล่าตัดสินใจเดินแยกออกมาด้วยความเซ็งกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ส่วนโลล่าที่เป็นเจ้าถิ่นแห่งมหานครนิวยอร์กก็ได้เกิดไอเดียเพื่อไม่ให้เสียโอกาส ชักชวนให้เพื่อนซี้ออกไปหาบ้านพักของสตูวูฟนักร้องนำในวงที่โลล่าแอบรู้มาว่ามันอยู่บริเวณใกล้ๆนี้ แต่ก็เหมือนฟ้าจะกลั่นแกล้ง เมื่อเด็กสาวทั้งสองพยายามออกตระเวนตามหาบ้านพักของนักร้องดัง แต่มันก็ไม่สำเร็จ จังหวะเดียวกันพายุฝนก็เทกระหน่ำลงมาทำให้ทั้งสองได้ถอดใจในทันทีระหว่างที่สองเพื่อนซี้กำลังเดินไปตามทาง เพื่อเตรียมตัวไปยังงานปาร์ตี้ที่ไม่ได้รับเชิญ พวกเธอก็ได้สังเกตเห็นชายคนหนึ่งกำลังแอบสะกดรอยตามมา แต่เมื่อโลล่าได้เพ่งมอง เธอกลับรู้สึกคุ้นหน้าเขาอยู่ไม่น้อย ก่อนที่จะบอกอ้างกับเอลล่าไปว่า ในเมืองใหญ่มักมีคนแปลกๆแบบนี้อยู่เสมอ พร้อมขอเวลาเพื่อที่เธอจะได้ไปจัดการชายคนนั้นให้ และเมื่อโลล่าได้ทำการเข้าไปพูดคุยกับชายปริศนา ก็ทำให้ได้รู้ว่าชายคนนี้คือพ่อของเธอ ซึ่งเขาก็ทำงานอยู่ที่นิวยอร์กมาโดยตลอด และไม่ได้ตายเหมือนอย่างที่โลล่าได้บอกกล่าวกับเพื่อนๆเอาไว้ นั่นหมายความว่าสิ่งที่โลล่าได้ทำไป เพียงเพื่อต้องการปกป้องแม่ของเธอก็เท่านั้น ซึ่งพ่อก็ได้สารภาพความจริงไปว่า แม่เป็นคนขอให้พ่อ เป็นคนคอยจับตามองลูกสาว ระหว่างที่เธอมาดูคอนเสิร์ตที่นิวยอร์กเพื่อความปลอดภัยของเธอในครั้งนี้อีกด้วย และมันก็ทำให้สองพ่อลูกได้ตกลงกันไว้ ว่าโลล่าจะยอมให้พ่อคอยเฝ้าดูความปลอดภัยของพวกเธอ แลกกับการที่เขาจะต้องแอบอย่างมิดชิดเพื่อไม่ให้เพื่อนของเธอกลัวนั่นเองและเมื่อเวลาของงานเลี้ยงปาร์ตี้มาถึง เด็กสาวทั้งสองก็ไม่สามารถเข้าไปในงานได้ แต่แล้วจังหวะเดียวกัน ชายหนุ่มนักร้องนำก็ได้เดินออกมาจากงานด้วยท่าทางเมามาย ก่อนที่เขาจะเริ่มหาเรื่องเพื่อนในวง และมีปากเสียงกัน จนต้องเดินหนีจากออกไป ซึ่งเมื่อโลล่าที่ได้เห็นเช่นนั้น เธอจึงได้แอบตามชายหนุ่มออกมา และได้เห็นเขาเมาอย่างขาดสติในกองขยะข้างทาง จากนั้นสองสาวก็ได้ช่วยประคองชายหนุ่มนักร้องชื่อดัง มาอย่างร้านคาเฟ่ฟาสต์ฟู้ดแห่งหนึ่ง เพื่อเรียกสติให้เขาส่างเมา แต่ชายหนุ่มกลับเพ้อเจ้อหนักขึ้นมากกว่าเดิม จนเขาได้เผลอขว้างปาโดนัทใส่หัวตำรวจนายหนึ่ง ที่กำลังนั่งดื่มกาแฟอยู่บริเวณนั้น และมันก็ทำให้ทั้งสามถูกนำตัวส่งโรงพักในทันที ระหว่างเดียวกันโลล่าก็ได้พบความจริงที่ว่าสตูวูฟเป็นเพียงนักร้องนำไส้แห้งขี้เมาเจ้าอารมณ์คนหนึ่ง แต่เธอก็ยังคงคิดในแง่ดี ว่าอย่างน้อยเขาก็ยังเป็นศิลปินที่แต่งเพลงแสนวิเศษให้กับเหล่าแฟนคลับอย่างเธอได้ฟังมากมาย ขณะเดียวกันเด็กสาวจำเป็นต้องแจ้งที่อยู่ผู้ปกครองของพวกเธอให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจได้รับรู้ ซึ่งโลล่าก็ได้เอ่ยที่อยู่ของพ่อออกไปทำให้เอลล่าได้รับรู้ความจริง ถึงเรื่องที่สาวเมืองกรุงได้แต่งนิยายเรื่องของพ่อมาพูดโกหกกับเธอทำให้เอลล่ารู้สึกโกรธเป็นอย่างมาก ถึงต่อให้โลล่าจะพยายามอธิบายว่าสิ่งที่เธอทำเพียงเพื่อต้องการปกป้องแม่จากข่าวลือแย่ๆก็เท่านั้นไม่นานพ่อของโลล่าก็มาถึงสถานีตำรวจอย่างรวดเร็ว ก่อนที่เด็กสาวจะเล่าถึงสิ่งที่เกิดขึ้นตั้งแต่ต้นให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจและทุกคนที่เกี่ยวข้องได้รับรู้ ซึ่งสตูวูฟชายหนุ่มนักร้องที่ใกล้จะส่างเมา ก็ได้แจ้งบอกกับตำรวจไปว่าเด็กสาวทั้งสองเป็นคนช่วยเขาเอาไว้ และเมื่อได้เคลียร์ปัญหาทั้งหมดจบสิ้น ชายหนุ่มนักร้องชื่อดังที่ซาบซึ้งถึงความมีน้ำใจของสองสาว ก็ได้เอ่ยชวนให้พวกเธอกลับไปที่งานเลี้ยงด้วยกันเรื่องราวดำเนินให้เห็นว่าเมื่อสตูวูฟกลับมาสดใสและส่างเมา เขาก็กลายเป็นชายหนุ่มเจ้าเสน่ห์ที่น่ารักสมดังใจหวังของโลล่าเป็นอย่างมาก ซึ่งสตูก็ได้แสดงความมีน้ำใจ โดยการอาสาพาสองสาวไปที่ห้องพักส่วนตัวของเขา เพื่อเลือกเสื้อผ้าที่แห้งให้ได้ใส่ แทนชุดที่เปียกฝนของพวกเธอ โลล่าเพลิดเพลินในห้องชายหนุ่มนักร้องชื่อดังราวกับฝัน ไม่มีใครคาดคิดว่าติ่งอย่างพวกเธอจะมาถึงจุดนี้ได้ แต่เอลล่าที่ยังโกรธก็ได้แสดงท่าทีที่ไม่สนุกด้วยทำให้โลล่าได้กล่าวขอโทษเพื่อนซีอีกครั้ง พร้อมสัญญาไปว่าจากนี้ต่อไปเธอจะไม่พูดโกหกกับเอลล่าอีก และจะพยายามทำให้มันดีขึ้นกว่าที่ผ่านมา ซึ่งด้วยคำพูดนี้มันก็ทำให้เอลล่ายอมใจอ่อน กลับไปคืนดีกันเหมือนเดิม ไม่นานทั้งสองก็ได้พบกับคาร่าสาวป๊อปที่งานปาร์ตี้ตามที่เคยได้พูดท้าทายกันเอาไว้ แต่เมื่อคาร่าได้เห็นทั้งสองสาว เธอก็เกิดอาการหน้าเสียขึ้นมาอย่างเห็นได้ชัด พร้อมทำเมินและเดินจากไปในทันที เพราะก่อนหน้านี้คาร่าก็ได้พูดจาดูถูกเอาไว้มากมาย ว่าทั้งสองไม่สามารถมางานปาร์ตี้สุด exclusive นี้ได้ หากไม่ได้เป็นแขกพิเศษเหมือนกับพ่อของเธอซึ่งโลล่าก็ได้มีโอกาสพูดคุยกับสตูวูฟอย่างจริงจัง ก่อนจะเริ่มพรรณนาถึงความหมายลึกซึ้งของบทเพลงที่เขาร้องเอาไว้มากมาย แต่ชายหนุ่มนักร้องก็มีท่าทางที่ไม่อินกับเธอ เพราะเขาไม่ได้เป็นคนแต่งมันขึ้นมาด้วยตัวเอง พร้อมบอกกับเด็กสาวว่ามันอาจจะทำให้เธอรู้สึกผิดหวัง และมันก็เป็นเช่นนั้น โลล่าไม่มีเหตุผลใดๆ ที่จะมาหักล้างกับเรื่องของนักร้องในดวงใจนี้ได้ นอกจากการได้เห็นเขาเป็นเพียงแค่ขี้เมาคนหนึ่งก็เท่านั้น ซึ่งเธอก็ได้พูดบอกกับเขาไปตรงๆด้วยเช่นกันหลังจากจบเหตุการณ์สุดแสนชุลมุน ก็ได้ถึงเวลากลับมาที่โรงเรียนตามปกติ โลล่าได้เข้ามาพูดคุยถึงเรื่องงานปาร์ตี้กับคาร่าที่พวกเธอได้เจอกันจริงๆ ให้เพื่อนทุกคนได้ฟังอย่างตื่นเต้น แต่แล้วสาวป๊อปที่อยากจะเอาชนะก็ได้ทำการหักหน้าเข้าอย่างจัง โดยการบอกกับทุกคนว่าเรื่องเล่าของโลล่าเป็นเพียงแค่เรื่องโกหกก็เท่านั้น พร้อมยกประเด็นเรื่องพ่อของโลล่าที่เธอได้โกหกกับทุกคนในโรงเรียน และคาร่าก็ไม่ได้เจอทั้งสองที่งานปาร์ตี้แต่อย่างใด ซึ่งมันก็ทำให้โลล่ากลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ด้วยความคับแค้นใจในทันที ระหว่างช่วงซ้อมละครเวทีครั้งสุดท้าย โลล่าที่อึดอัดจึงได้ตัดสินใจสารภาพความจริงกับครูคุมการแสดง ถึงเรื่องชุดที่เธอแอบยืมไป ก่อนที่จะเริ่มเล่าเรื่องของนักร้องชื่อดัง และเหตุผลต่างๆที่เธอทำเช่นนั้น แต่สาวป๊อปที่ได้ฟังก็ยังคงพูดดักทางเอาไว้ เพื่อแสดงให้ทุกคนได้เห็นว่าสิ่งที่โลล่ากำลังอธิบาย มันเป็นเพียงแค่เรื่องแต่งขึ้นก็เท่านั้น และก็เป็นอีกครั้งที่ทุกคนต่างพากันหัวเราะเยาะและไม่เชื่อคำพูดของเด็กสาวเลยสักคน หลังจากนั้นโลล่ากลับมาที่บ้านด้วยความหดหู่ เธอตัดสินใจจะไม่เข้าร่วมการแสดงละครเวทีในครั้งนี้ แต่แล้วเอลล่าก็ได้เข้ามาหาเธอที่บ้าน พร้อมพูดปลอบใจเพื่อปลุกพลังให้กับเพื่อนซี้ ว่าเราไม่ควรสนใจว่าคนอื่นจะมองเราว่าอย่างไร ขอแค่เรารู้ว่าตัวเองทำอะไรก็พอแล้ว และตั้งแต่มีโลล่าเข้ามาในชีวิตของเอลล่า จากเด็กเนิร์ดที่ไม่เคยมีใครสนใจ ก็กลับแปลเปลี่ยนเป็นสาวที่มีความมั่นใจเพิ่มมากขึ้นด้วยพลังของเด็กสาวในเมืองใหญ่ไปอย่างง่ายดาย ซึ่งเธอก็ไม่อยากเห็นโลล่ายอมแพ้ให้กับสาวป๊อปและทิ้งความฝันของตัวเองทั้งหมดไป ซึ่งด้วยคำพูดกินใจเหล่านี้ มันก็ทำให้โลล่ากลับมามีพลังฮึดสู้อีกครั้ง ก่อนที่เธอจะเร่งไปที่โรงเรียน เพื่อเข้าร่วมการแสดงบทบาทเอเลซาตัวละครนำหลักของเรื่อง ซึ่งคาร่าสาวป๊อปก็เกือบจะได้บทนี้ไปแทนอย่างเฉียดฉิวด้วยเช่นกัน และเมื่อการแสดงเริ่มต้นขึ้น เด็กสาวจากเมืองใหญ่ที่ใฝ่ฝันอยากจะเป็นนักแสดงบรอดเวย์มาโดยตลอด ก็สามารถตีบทแตกเป็นเอไลซาได้อย่างสมบูรณ์แบบไร้ที่ติ ซึ่งหลังจากการแสดงได้จบลง เหล่าผู้ชมก็ต่างลุกขึ้นปรบมือให้กับเธอ ด้วยความชื่นชมในความสามารถของโลล่ากันเป็นอย่างมาก จากนั้นไม่นาน เหล่านักแสดงก็ได้ไปปาร์ตี้หลังเลิกงานที่บ้านของคาร่าสาวป๊อป ซึ่งมันก็เป็นจังหวะเดียวกันที่สตูวูฟก็ได้โผล่เข้ามาที่งาน เพราะเขาตั้งใจมาหาโลล่าเพื่อนำสร้อยที่เธอลืมเอาไว้ที่ห้องพักของเขามาคืนให้กับเด็กสาว แต่ก่อนที่จะได้เจอกัน เจ้าบ้านอย่างคาร่าก็ได้ทำการประกาศต่อหน้าทุกคนว่าสตูวูฟนักร้องหนุ่มชื่อดัง ได้มาหาเธอที่งานเลี้ยงนี้เป็นการส่วนตัว แต่เมื่อสตูได้เจอกับโลล่าเขาก็ได้เมินสาวป๊อปในทันที และมันก็เป็นบทพิสูจน์ให้ทุกคนได้เห็นว่าโลล่าได้พูดความจริง ส่วนคนที่โกหกก็เป็นคาร่าเสียเอง และสาวป๊อปที่ทำตัวไม่ถูกก็ได้เผลอพลัดตกลงไปในบ่อน้ำพุ ซึ่งมันก็ทำให้เธอรู้สึกขายหน้าเพิ่มมากขึ้นไปอีก โลล่าที่เห็นเช่นนั้น ก็ได้แสดงความมีน้ำใจ โดยการยื่นมือเข้าไปช่วยสาวป๊อปในทันที ซึ่งมันก็ทำให้คารายอมพ่ายแพ้ไปอย่างง่ายดาย จากนั้นโลล่าก็ได้กลับมาพูดคุยกับสตูอีกครั้ง เขาดูดีขึ้นกว่าตอนแรกที่เจอกัน ก่อนที่ชายหนุ่มจะบอกกับเด็กสาวไปว่า ในตอนนี้เขาพยายามที่จะเลิกกลายเป็นคนขี้เมาแล้ว หลังจากที่ได้ฉุกคิดกับคำพูดของเด็กสาวเมื่อครั้งก่อน จากนั้นทั้งสองก็ได้ร่วมเต้นรำเปิดฟลอร์ไปพร้อมกันอย่างมีความสุข ซึ่งโลล่าก็ยังมีโอกาสได้เต้นรำร่วมกับแซม ชายหนุ่มที่คอยอยู่เคียงข้างเธอมาโดยตลอด ก่อนที่จะลงเอยด้วยการจูบกันอย่างหวานซึ้ง ในตอนนี้โลล่าได้รับบทเรียนที่ว่าด้วย อย่าจงพยายามเป็นคนอื่นเพื่อตามหาฝัน แต่จงเป็นตัวเองเพื่อให้ฝันนั้นตามหาเรา และหนังของเราก็ตัดจบแต่เพียงเท่านี้ หากเพื่อนๆมีความคิดเห็นเกี่ยวกับภาพยนตร์เรื่องนี้ ก็สามารถเข้ามาพูดคุย หรือคอมเมนต์ที่ด้านล่างของคลิปนี้ได้เลย และในคลิปนี้ก็ขอคนละ1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ และก่อนจะจากกันไปก็อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดทุกการอัปเดตจากช่องของเรา หากมีข้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยสำหรับวันนี้ SailorB Channel ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ